นี่
มาครับสวัสดีครับวันนี้ผม บีน้อยร้อยลีลานะครับวันนี้ก็ทำกับข้าวให้คุณแม่กินครับผม ก่อนเราจะไปขับรถขับลาทำกับข้าวให้แม่ก่อนนะครับ ดูก่อนนะกระทะร้อนยัง ยังไม่ร้อนนะครับผม ผมก็จะเป็นคนชอบใช้เตาถ่านนะครับผม ไม่ค่อยชอบ
อันนี้
ใช้แก๊สครับผม
ป้าผม
ต้องบอกเลยแก๊สไม่อร่อยครับผมเปลืองแก๊สด้วย ช่วยชาติลดภาวะโลกร้อนด้วยครับผม นี่นี่วันนี้ผมก็ครั้งแรกนะครับ ทอดกระทะไม่ใช้น้ำมัน ดูปลาก็น่ากินกันนะครับผม นี่ครับปลาสวาย ร้อนเลย ผมก็ครั้งแรกนะครับ ทอดกระทะไม่ใช้น้ำมันนี่แบบว่า ไม่เคยครับผม สุกหมดแล้วนะครับผมแห้งหมดแล้วครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกจบ แมวกับตะเม็กก็มีลูก
ผมก็เพิ่งเข้าใจนะครับว่ากระทะดีๆกระทะแพงๆที่มันทอดแล้วน้ำมันน้อยๆนี่ มันทอดเหลืองอร่อยน่ากินจริงๆนะครับผม สุดยอดจริงเลยครับ ต่อไปผมจะทำ ต้มยำปลาทูนึ่งนะครับผม รออีกสักครู่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นรายการ ปลาทูนึ่ง ต้มยำพริกเผา บอกเลยว่าแซ่บๆสุดยอดครับผม เริ่มเลยนะครับ เครื่องก็ไป ลวนไฟก่อนนะครับ จะทอดจะเผาจะย่างได้หมดนะครับผม โอ้ยทำกับข้าวเสร็จใกล้จะมืดพอดีเลยนะครับผม ใกล้จะมืดแล้วนะครับผม
มีอะไรถังถังอยาก
โอ้ยกระน้อยใกล้จะมืดแล้วนะครับผมนี่น้ำเริ่มเดือดแล้วครับผม น้ำเริ่มเดือดแล้วก็ใส่ปลาทูลงไปหนึ่งตัว ปลาทูผมเลือกเป็นปลาทูไซส์เล็กนะครับผมไซส์ใหญ่มันจะเละ
ถ้ามัน
ตัว
เห็นมันพอดีตรง
สามตัว
แบนข้างไม่แบน ถ้าเราไม่แบนนะรถวิ่ง
สี่ตัวปลาทูเสร็จปุ๊บ
ต้องไปใส่
เราก็
เพราะว่าอีกข้างแบนมันก็ดึงได้
ปิดฝาก่อนนะครับผมใกล้ถึงวิธีนะครับเปิดดูนะครับเป็นไงครับผม โอ้โห หอมฉุยเลยครับผม ดูนะครับหืมความน่ากินยังไม่เสร็จนะครับผม ใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอตอนเสร็จจุดจบเป็นไงเดี๋ยวบอกอีกทีนะครับ ครับนี่นะครับผมไม่ใช้กลางปรุงแล้วนะครับผมไม่ใช้มะนาวนะครับ ก็เป็นน้ำมะขามเปียกแล้วก็น้ำปลาเกลือชูรส พริกเผาหมดพอดีเลยครับผม พลาดเลยใส่พริกเผาเลยนะหอมสุดยอดเลย นี่รอผักมาอีกแป๊บนึงนะครับผม ดูสีดิครับ หอมเตะจมูกพังเลย ลองชิมก่อนนะครับว่าเป็นไง แป๊บนึงนะครับ ร้อน อืม แซ่บมากเลยอ่ะ อืมต้องอีกทีแซ่บจัดเลยอ่ะ อืม
ไม่ใช่
เสร็จแล้วนะครับวันนี้นี่ปลาทอดครับผม
เออ นะ
เนื้อสวย
ฝน ฝนกับแมวอะตัวดีเลย
ต้มยำปลาทู เรียบร้อยนะครับโอเคครับกินข้าวทุกคนกินข้าวครับผม